ครับ สวัสดีครับ FC ช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะพี่น้องนะ มากินข้าวนำกันอีกครับ เช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ได้น้ำพริกปลาครับ ปลาช่อนพี่น้องมื้อนี้ กับผักบัวตัวเลยพี่น้องครับ มาครับ กินง่ายๆ แบบง่ายๆ พี่น้อง มื้อนี้ไปหามาก็ต้องกินพี่น้อง ไปหาใส่เบ็ดใส่ค้างมาเราต้องเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ปลาบ้านผมมันอึดนี่แหละพี่น้อง ไปมีปลา ได้มาพอมาป่นพี่น้อง ขึ้นก่อนได้ตัวใหญ่ซุ่ม ได้ต้มส้มอยู่ตัวสองตัวอยู่พี่น้อง มื้อนี้ไป ให้เวลาพี่น้องได้ปลามาสองตัว ได้มาป่น ปูก็มาปล่อยพี่น้อง ผมมาปล่อยไว้หลายตัวแล้ว มาอ่างไว้เลี้ยงไว้ในอ่างนะพี่น้อง ไปเด็ดเฮ็ดกินยามบ่มี เอาพี่น้องมา บ่หลายอยากกันนั่งหิวข้าวพี่น้อง เอาพริกมา กับผักแพวครับพี่น้อง เอิ้นผักแพว ผักส้มก่อเนี่ย ผมก็ลืมชื่อเพิ่น มาแต่ห้วยครับ <coughs> ตัดเก็บมาแต่ห้วย ผักธรรมชาติ กินกับตำมะขามใส่กับปูน้อยนี่แซ่บพี่น้อง ปลาเพิ่นได้ปิ้งหมู เพิ่นกินอยากข้าวจี่บ่ เพิ่นจี่ข้าวจี่ขึ้นนะ
มันหนาว
อยู่ง่ายกินง่ายเนาะพี่น้อง บางคนบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันกินไปตามมีตามเกิดเลยพี่น้อง อาหารอีสานบ้านๆ พี่น้อง คำเขา เอ้ย มันคำยังไงพี่น้อง กับข้าวบ่ได้ลงทุนพี่น้อง ว่าง่ายๆกินแบบง่ายๆพี่น้อง อายุว่ากินแบบง่ายๆพี่น้อง นี่ได้ป่นปลาทูได้ป่นปลาทูอย่างป่นปลาคอ เบ็ดได้ปลาคอสองตัวมาป่นพี่น้อง น้ำพริกปลาช่อน กับเขือขึ้นไฟพี่น้อง อันยอดผักเศษตัวยั่ว มันนี่บ่มีตำส้มพี่น้อง ไม่จะตำป่น หมวกเรื่องมั่วหน่อยอย่างนะลูก หมวกกินทุกก้อนหมู ปลาเมื่อเครื่องโตเยี่ยมอยู่บ่ เคยไปแล้วเด้อ <coughs> มาหน่อยครับพี่น้อง ว่างอยู่เลย เกี่ยเขาไปรอบนึงแล้ว ไม่อิ่มมั้งเลยเว้ยเนี่ยปลามันเป็นเครื่องโต บ่มีแนวซดน้ำพี่น้องมีแต่แนวจ้ำ เอาดูเอาดู มันเพิ่นให้กินบ่กิน เนาะ โอเค เอาเนี่ย กวนเพิ่นหิวพี่น้อง บ่ให้กินกวน บ่กิน บ่ป่นปลาบ่กิน ไอ้กินเยอะกวนอ่ะ ปัง
อันบ่ถึง
กับข้าวก็หลายอย่างมื้อนี้พี่น้อง กับข้าวมีสองอย่าง ลูกสาวปิ้งหมู ผมกับป่นปลาเนาะพี่น้อง แซ่บผักข้างล่างนี่เนาะ มันขึ้นมาเห็นหุ่งปานใดเด้เนี่ย กวนอยู่กวน หมวก กวนเอาดัง เรียกว่าเป็นเนาะ นั่น หมาน้อยตัวนี้พี่น้อง กินข้าวหมดปั้นแบบนี้ กวนคนอยู่ ยุงก็หลาย กับผักแพวผักพาวเนี่ย แซ่บกันนี่พี่น้อง ผักแพวก็ได้ กับเขือพาย เขือขึ้นไฟพี่น้อง มักก็ต้องกรอบใบผักนี่พี่น้อง ผักแพวผักพร้าว ยำครบครบครบ อิหยังล่ะ
ลักล่าหนู
น้ำมันมีเนาะ บ่ได้ตักน้ำมานำ ย่านละไป เขามีน้ำเคยแค้น ขอโทษขออภัยพี่น้อง ลุกขึ้นลุกลงเลย ลูกกระเพาะว่าพี่น้องกินเผ็ดลงไปนั่น ท้องคือเรือเลย เพาะบ่ดีต้องใช้พี่น้อง ถ้าไปซื้อลงไปท้องไม่เป็นแสบๆ ท้องนั่นท้องคือเรือเลย
ผักไฟเบอร์
ขออภัยพี่น้องเด้อ รู้ว่าเป็นโรคไอเนี่ยนั่นเศร้า เอายึดเป็ดจามเลยว่านั่นไอว่ามันมี อาหารบ้านๆพี่น้อง อาหารบ้านๆพี่น้อง หลุด
ไฟเบอร์
ขออภัยพี่น้องเด้อ รู้ว่าเป็นโรคไอเนี่ยนั่นเศร้า เอายึดเป็ดจามเลยว่านั่นไอว่ามัน อาหารบ้านๆ นี่พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องครับ กับป่นปลาช่อนหรือป่นปลาค่อบ้านเฮาเนาะ อาหารบ้านๆ พี่น้อง ปลานี่ยังกินบ่หมดอยู่พี่น้อง ป่นปลานี่กินได้จักกินแล้วพี่น้อง ผมบ่แม่นคนกินจุ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อ กับบรรยากาศกินข้าวกับลูกสาวพี่น้องมื้อนี้ มากินข้าวกับลูกสาวคือเก่า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาพี่พาน้องมากินข้าวยามค่ำยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนเฮามาแต่หาปอกหาปลา มาแต่ไปใส่เบ็ดพี่น้อง บ่มานดอกพี่น้อง พอผมออกบ้านบ่าย 2 ครึ่งแล้วผมไป ผมว่าสิไปใส่เบ็ดกลางเว็นลองเบิ่ง ผมคาเฮ็ดธุระอยู่บ้าน มันคะเลยครับ มันเลยสวยแหน่หน่อยพี่น้อง ไปค่ำแหน่หน่อย ปลาก็เลยบ่กินเบ็ด มันเพื่อบรรยากาศมันสิเข้าเป็นฤดูร้อนหนาวๆ แม่พี่น้อง ปลาก็เลยกินเบ็ดยากเลย
ฤดูหนาว
เลยบ่ค่อยได้
จำศีลแล้ว
เอ้า บ่เว้าหลาย แยกกันห่างนะพี่น้องเนาะ คลิปมันก็สิยืดยาว กินข้าวก็อิ่มเสร็จไปเรียบร้อยพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเลยเด้อครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ กับช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel เนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะพี่น้อง กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปมาแน่พี่น้องเนาะ <coughs> ติชมกันมาได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นไดกินข้าว พาพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆ นำกัน พี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่เว้าหลาย แยกกันห่างไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วครับ